ส่วนที่ 1 เก้าอี้ที่ว่างเปล่าในเช้าอันมืดมน เช้าวันอังคารที่ 15 ตุลาคม ปี 2002 ณ เมืองซามะ จังหวัดคานางาวะ ประเทศญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นกำลังก้าวเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ลมหนาวเริ่มพัดผ่านตึกสูงและย่านที่พักอาศัยที่แสนเงียบสงบ แต่ในธนาคารแห่งหนึ่งใจกลางเมือง ความวุ่นวายของการเริ่มต้นงานวันใหม่ กลับแฝงไปด้วยความผิดปกติบางอย่างที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ สายตาของหัวหน้าแผนกเริ่มกวาดมองไปที่โต๊ะทำงานตัวหนึ่ง มันคือโต๊ะของซาโตมิ โออิชิ พนักงานสาววัย 24 ปี ผู้ที่เป็นเสมือนภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดของธนาคารแห่งนี้ ซาโตมิไม่ใช่แค่พนักงานธรรมดา แต่เธอคือคนที่มีความรับผิดชอบในระดับที่ทุกคนไว้วางใจ เธอมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมักจะมาก่อนเวลาเสมอ เพื่อเตรียมเอกสารและจัดลำดับงานให้เรียบร้อยก่อนที่ลูกค้าคนแรกจะเดินเข้าประตูมา แต่ในเช้าวันนี้ เข็มนาฬิกาบอกเวลา 9 นาฬิกาตรง แต่เก้าอี้ของเธอกลับยังคงว่างเปล่า ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตลอดระยะเวลาที่เธอทำงานที่นี่ เพื่อนร่วมงานที่นั่งโต๊ะติดกันเริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เพราะซาโตมิไม่ใช่คนที่หน้าไหว้หลังหลอก หากเธอจะสายแม้เพียงนาทีเดียว เธอจะต้องส่งข้อความหรือโทรมาแจ้งล่วงหน้าเสมอ เมื่อเวลาผ่านไปจนถึง 10 นาฬิกาเช้า ความสงสัยเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความตึงเครียด หัวหน้างานตัดสินใจกดโทรศัพท์หาเธอเป็นครั้งแรก เสียงสัญญาณดังขึ้นยาวๆ ตูด ตูด ทุกจังหวะของเสียงรอสายเหมือนจะกรีดลึกเข้าไปในความกังวลของคนในแผนก จนกระทั่งสัญญาณตัดเข้าสู่ระบบฝากข้อความเสียงที่ไร้ชีวิต นักสืบ วิเคราะห์ว่า พฤติกรรมที่หลุดออกจากวงจรชีวิตปกติของบุคคลที่มีระเบียบวินัยสูง คือเครื่องหมายคำถามสีแดงขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงเหตุร้าย โดยเฉพาะเมื่อเธอทำงานในสถาบันการเงิน ซึ่งมักตกเป็นเป้าหมายของการประทุษร้ายเพื่อหวังทรัพย์สิน แต่ข้อมูลเบื้องต้นพบว่าเงินในบัญชีธนาคารที่เธอรับผิดชอบไม่มีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ นั่นหมายความว่าหากเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของงาน แต่มันคือเรื่องส่วนตัวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของเธอ